จับคนมันจะหวั่นไหว ถ้าจับเอาหลักธรรมมันก็ไม่รู้ หลักธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ก็ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ถ้าเรารู้หลักอย่างนี้ เราก็เอาหลักธรรมดีกว่าเอาคนนี่มันมีหวั่นไหวแน่นอน สังฆลังสังพุทธเจ้าไม่เคยสากศาสนาไว้สังฆราชสมเด็จองค์พระคงพระครูไม่เคย เพราะธรรมวินัยจะเป็นศาสดาแทน ทีนี้หลักทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยถ้าชาวพุทธเรารู้จักและเอาไปใช้บ้างจะไม่ทุกข์ แล้วจะรู้แจ้งตามเป็นจริง ทุกเหตุของทุกวิธีดับทุกข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์วิริยนะทุกขมัจเจติ ทางให้ถึงความระดับทุกข์ก็คือใช้ความเพียร ไม่มีการบันดาลจากสิ่งใดสิ่งแม้พุทธเจ้าเอง พุทธเจ้าไม่ใช่ผู้บันดาลไม่ใช่ผู้ปกป้องไม่ใช่ผู้คุ้มครองไม่ใช่ผู้รักษาแต่พระองค์เป็นอภาตาโรตถาคตาผู้ชี้ทางบอกทางเท่านั้น คราวนี้ทางเนี่ยพระองค์บอกแล้วเนี่ยพระองค์รู้ว่าทางพ้นทุกข์คือ ทางโลกคือความเพียรจะพ้นทุกข์ทางธรรมคือความเพียรพ้นทุกข์ตัวเดียวกัน ขยันทางโลกสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างเกียรติสร้างยศสร้างอำนาจสร้างชื่อสร้างเสียง มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้เพราะมีทรัพย์ด้วยความขยันด้วยความหมั่นด้วยความเพียรเว้นจากอบายมุขเหตุเครื่องชิบหายไม่คบคนชั่วเป็นมิตร แล้วรู้จักประมาณแล้วเสร็จแล้วหายังไม่พอท่านยังบอกอีกว่าต้องรู้จักใช้ให้เป็น ไม่ใช่หาเป็นอย่างเดียวแต่ใช้ไม่เป็นก็ผิด บางคนรู้จักหาแต่ไม่รู้จักใช้ก็เป็นทุกข์ ถ้าหาได้แล้วเป็นสุข แต่ถ้าไม่ใช้มันเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์ยังไงทุกข์เพราะต้องไปหวงไปห่วงไปรักษาไปหวงแหนเหมือนหมาที่เฝ้ากองกระดูกเฝ้ากองข้าวเปลือกอยู่อ่ะ มันกินไม่ได้มันนอนเฝ้าแห่แห่แห่อยู่นี่คือเป็นทุกข์ทุกข์เพราะมีไม่ใช่ทุกข์เพราะไม่มี ไม่มีมีแล้วจะใช้ยังไงให้เป็นสุขได้ ใช้ให้เป็นสุขได้ยังไงหนึ่งเลี้ยงตัวเองให้เป็นสุข พระพุทธเจ้าสอนเลยพระ อนาถพิณฑิกเศรษฐีถามข้าแต่ผู้เจริญข้าพระองค์แลหาทรัพย์โดยสุจริต แล้วข้าพระองค์จะใช้ทรัพย์อย่างไรให้เกิดความสุขหรือพระเจ้าข้า อนาถพิณฑิกเศรษฐีถามพระเจ้าบอกดูก่อนคหบดี บุคคลเมื่อหาทรัพย์โดยสุจริต เที่ยงธรรมแล้วทรัพย์นั้นเกิดแล้ว พึงใช้ดังนี้หนึ่ง ใช้เลี้ยงตัวเองให้เป็นสุข สอง ใช้ตอบแทนคุณมารดาบิดากตัญญูรู้คุณให้ท่านเป็นสุข สามเลี้ยงดูบุตรภรรยาบุตรีบุตรจาสามีภรรยาให้เป็นสุข สามดูแลญาติพี่น้องให้เป็นสุข แล้วสี่พึงใช้ทรัพย์นั้นแล ปลูกฝังไว้ ในศาสนาบ้าง ในการสงเคราะห์ญาติบ้างในการทำสารหมดบ้างแล้วเสียภาษีอากรบ้าง นี่คือความสุขของการคนใช้ทรัพย์เป็น ใช้ทรัพย์บรรบัดทุกข์ทรัพย์มันก็ นำความสุขมาให้เขาอันนี้คือ ดับทุกข์ วิธีดับทุกข์โดยใช้ทรัพย์ดับ แต่ถ้าไม่ใช้มันมันจะเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เพราะมีมันต้องรักษามันต้องหวงแหนมันต้องเป็นเปรตเปรี้ยวภวะตัณหาหลงมันหวงมันห่วงมันทุกข์เพราะมัน อันนี้ทั้งทางโลกและทางธรรมเหมือนกันหมดเลย ใช้มัน มันจะเป็นลูกน้องเราแต่มันใช้เราเราจะเป็นทาสมัน เพราะนั้นวิธีดับทุกข์ของคฤหัสถ์กับบรรพชิตคล้ายๆกัน วิธีเดินมรรคก็คือ เดินในการพิจารณาเพื่อจะใช้สิ่งมีเช่นเรามีร่างกายจะใช้มันยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดก่อนที่มันจะเน่าทิ้งเสียหายไป เกิดประโยชน์สูงสุดก็ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด พยวยะธรรมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปาเดทะ ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและยังประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ประโยชน์ตนถึงพร้อมแล้วประโยชน์ผู้อื่น ก็ต้องถึงพร้อมด้วย ประโยชน์ตนยังไม่ถึงพร้อมประโยชน์ผู้อื่นมันก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีถ้าทำประโยชน์ตนแล้วก็ทำประโยชน์ผู้อื่นด้วย บางคนทำแต่ประโยชน์ตัวเองแต่ไม่เคยทำประโยชน์คนอื่นบางคนทำแต่ประโยชน์คนอื่นไม่ดูประโยชน์ตัวเอง บางคนประโยชน์ตัวเองก็ไม่ทำประโยชน์ผู้อื่นก็ไม่ทำ บางคนทำทั้งประโยชน์ตัวเองประโยชน์ผู้อื่น อันนี้คือวิธีดับทุกข์ ถ้าเราไม่หาทางดับทุกข์ ทุกข์มันก็จะมาหาเรา เพราะทุกข์ที่มันจะเกิดเป็นประจำในรูปมนุษย์ก็คือชาติปิทุกขาชราปิทุกขาพยาธิมรณัมปิทุกขัง การเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ อันนี้คือเหตุของทุกข์ เขาในเหตุของทุกข์ไม่ใช่เกิดในครรภ์แม่เป็นทุกข์อย่างเดียวไม่ใช่ เกิดในครรภ์แม่เป็นทุกข์แต่ตอนเป็นอดีต ตอนได้คลอดลูกถ้าใครมีลูก ผู้หญิงที่เขาจะชัดกว่าผู้ชาย มันจะทรมานที่สุดเจ็บปวดที่สุดนั่นคือทุกข์ของแม่ในการที่ให้เกิดกำเนิดเกิดลูกแล้วลูก ตอนนั้นรู้ไหมว่าทุกข์ เขาไม่รู้ว่าเป็นทุกข์ แต่เขาแสบเกือบตายเพราะตัวรู้คือวิญญาณตัวรู้สัญญาจำได้มันไม่ปรากฏ มีแต่วิญญาณสัญญายังไม่ปรากฏ แต่ทุกข์ไหม ไม่เคยมีเด็กคนไหนที่คลอดแล้วพอออกมาแล้วพอออกจากครรภ์แม่แล้วหัวเราะฮ่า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 สนุกจริงๆสนุกจริงๆเกิดครั้งนี้ไม่มี มีแต่ร้องดิ้นแทบตายตัวแสบตัวร้อนเพราะเมื่ออยู่ในครรภ์แม่อากาศอย่างหนึ่งพอออกมาถูกแดดถูกอากาศมันจะแสบมันจะร้อนไปหมด อันนี้คือเกิดครั้งแรกเป็นทุกข์ แต่คราวนี้การเกิดเป็นทุกข์ไม่ได้เกิดอย่างนั้น เกิดเป็นเมียก็ทุกข์เพราะเมียเกิดเป็นผัวทุกข์เพราะผัวเกิดเป็นลูกทุกข์เพราะลูกเกิดเป็นพ่อทุกข์เพราะพ่อทุกข์เป็นแม่ทุกข์เพราะแม่ เกิดเป็นอะไรเป็นทุกข์หมดเกิดเป็นพระทุกข์เพราะพระเกิดเป็นโยมทุกข์เพราะโยมเกิดเป็นนายกเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินทุกข์ทั้งนั้น เกิดเป็นอะไรอย่างนี้ถึงจะเรียกเกิดเป็นทุกข์ เอาเกิดนั่งเฉยๆยังไม่ทุกข์แหละ นั่งเฉยๆเดี๋ยวก็ปวดแข้งปวดขาปวดหลังไปเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็กระหายเดี๋ยวปวดอุจจาระปัสสาวะนี่คือเกิดเป็นทุกข์ ทำหน้าที่ก็เป็นทุกข์ ทำงานก็เป็นทุกข์นอนมากก็เป็นทุกข์ยืนมากก็เป็นทุกข์เดินมากก็เป็นทุกข์ดีมากๆก็เป็นทุกข์อ่ะ คนดีมากนี่เป็นทุกข์ทุกข์อะไร ทุกข์เพราะต้องรักษาดี ต้องระวังดีจะหล่นหายนี่เกิดดี เกิดมีดี ก็ต้องรักษาดีเกิดเป็นแชมป์โลกก็ต้องรักษาความเป็นแชมป์ กลัวดีกลัวเขาจะไม่ว่าดีกลัวดีนั้นจะหล่นไป เหนื่อยในการรักษาดีนี่เกิดดีเกิดเลวล่ะเกิดเลวยิ่งเป็นทุกข์ เลวเป็นทุกข์ยังไง มโนธรรมมันก็จะด่าแกเป็นคนชั่วแกเป็นคนเลวแกคนไม่สุจริตแกคนไม่เที่ยงธรรมแกเป็นคนระยำตำบอลมันจะด่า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  ไม่ต้องไงไอ้เรื่องแตงโมเห็นไหม ไอ้พวกที่ไปอ่ะพนุกใช่ไหมไปกินเหล้ากันในเรือแล้วเป็นทุกข์ไหมตอนนี้ 4-5 คนเดินฟอร์มมาทุกคนใช่ไหมมีสุขไหม แล้วแม่มันเป็นทุกข์ไหม นั่นแหละมันจะบอกว่าการเกิดเป็นทุกข์ ถ้าเรามีอารมณ์ร่วมมันจะเป็นทุกข์หนักเข้าไปอีก ไม่ต้องดูอื่นนะดูยูเครนเนี่ยเป็นสุขไหมรัสเซียเป็นสุขไหม อเมริกาเป็นสุขไหม โควิดเป็นสุขไหม ระวังโควิดเป็นสุขไหมไปทางไหนยกกาดระวังไหมเป็นสุขแท้ๆเป็นสุขแท้ๆไหมดูนี่ ไหนว่าเกิดเป็นสุขไงล่ะไปทางไหนทำไมเดี๋ยวก็ใส่แมสเข้าไปในเซเว่นก็ต้องระวังกลัวเขาจะว่ากลัวเขาตำหนิกลัวนะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์จ๊ะ เป็นทุกข์ทั้งนั้น ไอ้ทุกข์นี่เป็นของจริงที่เป็นพื้นฐานของโลกเลย แต่คนเข้าใจว่าได้สุขจริงๆได้สุขจริงได้สุขจริงๆว่ะได้อะไรเป็นทุกข์ทั้งนั้น มีเนื้อมีตัวมีแข้งมีขามีหน้ามีตามีบ้านมีรถมีเป็นทุกข์ทั้งนั้นทุกข์เพราะน้ำมันแพงทุกข์เพราะบ้านจะต้องเช็ดต้องปัดต้องกวาดต้องเช็ดต้องถูต้องดูแลต้องรักษา มีร่างกายก็ต้องอาบน้ำชำระร่างกายเดี๋ยวก็หิวปวดท้องเป็นทุกข์เดี๋ยวก็ปวดอุจจาระเป็นทุกข์เดี๋ยวก็ร้อนนักเป็นทุกข์เดี๋ยวก็หนาวนักเป็นทุกข์เดี๋ยวก็มีเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าถึงว่าทุกข์ควรกำหนดรู้ว่ามันเกิดแล้วเป็นทุกข์ และมีสุขอยู่ตรงไหนคะนี่ สุขก็ตรงที่พออาบน้ำสบายหน่อยเนี่ยเป็นสุข อาบสบายแล้วหิวข้าวไหมหิวข้าวเป็นทุกข์ แล้วกินข้าวแล้วปวดท้องขี้เป็นทุกข์ปวดท้องเยี่ยวเป็นทุกข์ แล้วไปทำงานเป็นทุกข์ ไม่ได้ไปทำก็เป็นทุกข์ ได้มาก็เป็นทุกข์มีอยู่ก็เป็นทุกข์เพราะนั้นโลกนี้มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์นั้นตั้งอยู่ทุกข์นั้นดับไป เอาใจเขาก็เป็นทุกข์เอาใจผัวก็เป็นทุกข์เอาใจเมียก็เป็นทุกข์ไม่เอาใจเขาก็เป็นทุกข์อยากให้เขาพอใจก็เป็นทุกข์คอยพะเนาพะนอเขาคอยระมัดระวังเขาก็เป็นทุกข์ นั่งหน้าเงาหน้างอเขาผัวเขาเมียก็เป็นทุกข์ ผัวหึงก็เป็นทุกข์เมียหึงก็เป็นทุกข์ผัวหวงก็เป็นทุกข์เมียหวงก็เป็นทุกข์พ่อแม่หวงห่วงลูกก็เป็นทุกข์ ทำไมมีแล้วมันทุกข์ทั้งนั้น แต่มันคนมันอยากมีแท้ๆนะถ้ามีแล้วทำนุกมันว่า เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนตรงเป๊ะแต่พวกเราเข้าใจว่าสุข สุขมันเกิดจากการที่ต้องดับทุกข์ก่อนเนี่ยเหมือนปวดท้องอย่างไหมหิวข้าวเนี่ยเป็นทุกข์ไหมถ้าไม่กินท้องบิดบิดบิดไหม มันต้องดับทุกข์ซะก่อนจึงเป็นสุข ดับทุกข์ยังไงอ่ะกินข้าวเพื่อดับทุกข์ กินข้าวเพื่อดับทุกข์เนี่ยถ้าไม่กินมันทุกข์ไหมทุกข์ แล้วกินแล้วปวดท้องเยี่ยวท้องจีเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์ มีแล้วเป็นสุขหรือเป็นทุกข์มีก็เป็นทุกข์ เมียผัวเป็นทุกข์ไหมคอยเอาใจเขาไหมคอยพนักพนอไหม ถ้าดูเขาเขาไม่ถูกใจเป็นทุกข์ไหม หวงเขาผัวเรายังหนุ่มกลัวจะไปตรงนั้นเป็นทุกข์ไหมเมียเรากลัวจะเป็นทุกข์ไหม เห็นไหมว่ามีอะไรเป็นทุกข์ทั้งนั้นนี่แหละท่านเขาบอกว่าการเกิดเป็นทุกข์ชาติปิชราปิทุกขายิ่งชราด้วยแล้ว เอาแล้วคนนี้เนื้อเหี่ยวเส้นตึงตึง หย่อนยานมดอะไรก็หมดไปหมดอวัยวะในร่างกายเรามันเสื่อมหมดตาก็เสื่อมหูก็เสื่อม ฟันก็เสื่อมไปเนื้อหนังก็เสื่อมไปตับก็เสื่อมไปไตก็เสื่อมไปหัวใจก็เสื่อมไป กระเพาะลำไส้ที่เคยบีบรัดตัวได้ดีก็เสื่อมไปกรดไหลย้อนปวดท้องเป็นไข้เป็นหวัดเต็มไปหมด มีแต่กองทุกข์ ถ้าเห็นอย่างนี้อะไรโลกนี้มันหอบแต่ทุกข์เอาไว้เท่านั้นเลย เอาอยากจะไปงานเขากลัวโควิดเป็นทุกข์ไปงานตายงานแต่งงานบวชไม่ไปก็กลัวเขาไม่ว่าดีเป็นทุกข์ ให้ไปก็ไปนั่งเสียว ว่าไก่โควิดไหมเนาะเป็นอีกแล้วไหมเนาะเป็นทุกข์ ไปก็เป็นทุกข์ไม่ไปก็เป็นทุกข์ อยู่เฉยๆก็เป็นทุกข์ โลกนี้มันมีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์นั้นตั้งอยู่เท่านั้นเพราะต้นเหตุของมันคือตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ไอ้ตัณหาตัวนี้มันร้ายที่สุดเลย ตัวอยาก ได้นาอยากได้ตาอยากได้เกียรติได้ยศได้ชื่อได้เสียง อยากได้ให้เขานับถืออยากให้เขาว่าดีอยากให้เขาชมอยาก ถ้าไม่ได้สมอยากเป็นทุกข์ได้สมอยากก็เป็นทุกข์เพราะหวงสิ่งที่ได้มาสมอยากแล้ว ได้อะไรมาสมอยากต้องนอนหวงนอนห่วงเป็นทุกข์ ไม่ได้สมอยากก็ระวังอยากวิ่งหาก็เป็นทุกข์ ตัณหาน่ะมันทำให้เป็นทุกข์ตั้งแต่วิ่งหา กลัวจะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งโอ้ย้อนเหยาะย้อนหยออีเมียเจ้าเอ้ยอีเมียเจ้าประคุณเอ้ยกลัวจะได้บ้านมาแต่ละหลัง หลังคดหลังแข็งเป็นทุกข์ ได้มาแล้วก็ต้องหลังคดหลังแข็งต้องเช็ดต้องถูต้องปัดต้องกวาดเป็นทุกข์ ได้รถมาแต่ละคันก็เป็นทุกข์ย้อนเยาะย้อนหยอกว่าจะได้มาแล้วก็ต้องเสียภาษีต้องเสียน้ำมันต้องเสียค่าบำรุงดูแลเสียค่าซ่อมแซมสึกหรอถ้าไม่ได้ก็ปัก เองหนาเองไปฟันงานศพงานตายงานแต่งงานบวชพนั่งรถไปใหม่ๆมันคือโก้เนาะ เห็นของเขาไม่ ที่ห้างเก่าๆ เป็นทุกข์ตอนนี้จะออกอีวีรถรุ่นใหม่หน่อแมงรถไฟฟ้าเลยเพื่ออะไรผมยายแหวว แต่ท่านนี่มีปมด้อยอยู่ครับอีเถาเทียบกับ CRV เขาไม่ได้ดอก เลยเป็นปมด้อยเป็นทุกข์ อิจฉาเมียนั่งรถโก้ ตัวเหม็นก็ไม่ให้นั่งของเขาเป็นทุกข์ สุขและทุกข์ มนุษย์มันเหนื่อยจริงๆไอ้ทุกข์เนี่ยโอ้อยู่สองคนก็คอยแง้มแง้มแง้มกัน ไม่เห็นกันก็คิดฮอดกันเป็นทุกข์ อยู่ใกล้กันก็เอาแต่ใจตัวเองเป็นทุกข์ อยู่ใกล้ๆกันก็ แต่อยู่ห่างตาหนึ่งก็หวงหวงกันเป็นทุกข์ เหนื่อยไหมจ๊ะ มันเหนื่อยมากนะก็เลิกกันซะไม่ดีนี่ แต่ปองมันว่าแม่มันเนี่ยแกบ่นพ่อหลายๆว่าพ่อไม่ดีงั้นงี้ตาแกไม่มีนี่ ตาแกไม่ดูนี่เลือกเอง กูก็ว่ากูเลือกที่แล้ว ตัณหามันทำให้ตาบอดเลือก เอ้าแกจะมาบ่นทำไมก็เลือกเองวะ แล้วไม่เลิกแล้วมันทุกข์หลายๆครับ โอ้เสียดายนี่แหละ ท่านเสียดายนี่แหละ เอ้าของเก่าๆยังเสียดายโอ้มันนุ่มดีนี่แหละเสื้อผ้าเก่าๆเนอะตะเมีย ชอบใช่ อังสะเก่าๆอีนี่อีตันหนึ่งอ่ะอาจารย์ว่าไงอ่ะให้พาผู้นั่งอันนี้อ่ะมัน เจอยาวๆอันนี้เราชอบมันนุ่มดิ นี่ไงเสื้อเนี่ยตะเมีย ตัวเนี่ยเก่าๆเหมือนกับพวกเมียเก่าๆมันนุ่มดีมั่งเนาะถึงไม่กล้าทิ้งเหมือนกันไหมตะเมียก็ เป็นทุกข์ ทนอยู่ก็เป็นทุกข์ ไม่เห็นกันก็เป็นทุกข์ ยิ่งถ้าบัดพลาดจากกันอะตะเมียบเอ้ยก็จะเป็นทุกข์ชนิดที่โอ้ย วันนั้นที่ไปนั่งดูเจ้าอีตรงที่เจ้าเข่าโรงพยาบาลอะตะเมียบแต่ไปนั่งดูกระตะเกียว แม่เมียมันเข่าโรงพยาบาลเป็นขั้นสุดท้ายปั๊มหัวใจตีบไป4 เส้นมันออกมาบอก มันเออเลยผู้ชายนะเออ เด็กน้อยมันก็วิ่งรอบตัวมันไม่รู้ว่าแม่มันจะตายพ่อมันเสียใจ ทุกข์หม้อตายโอ้ ว่าก็เป็นทุกข์จริงๆนี่การเกิดเป็นทุกข์อย่างนี้เพราะตัณหามันไปยึดถือและถ้ายังไม่เป็นของเองก็ไม่ทุกข์พอเป็นของเองเถอะนะ ของเองว่าของเองว่า มันจะทุกข์จริงๆ เหมือนขาคนหนึ่งก็ไม่ทุกข์เท่าขาเอง ผัวคนหนึ่งไม่ทุกข์เท่าผัวเองเมียไม่ทุกข์เท่าเมียเองนางไม่ทุกข์เท่านางเองบ้านไม่ทุกข์เท่าบ้านเอง แต่สุขก็ของเองนี่แหละทุกข์ก็ของเองนี่แหละ เพราะมันถือว่าเอ๋งเอ๋งนี่เป็นทุกข์ถ้าไม่มีเอ๋งมันก็ไม่ทุกข์เลยเพราะนั่นหมามันร้องเอ๋งเอ๋งเอ๋งถูกกัดเป็นทุกข์ แต่ตอนมันวิ่งคอเคลียร์เป็นสุขมันบอก คราวนี้สุขกับทุกข์มันจะมาคู่กันแต่ทุกข์จะมากกว่าสุข แต่ไอ้สุขเล็กๆน้อยๆเนี่ยเหมือนเนื้อติดฟันนี่นะ มันปวดมัดฟันแต่อีตอนเคี่ยวเนื้อยังอร่อยอยู่นั่นเป้าสิ้นนี่ยังแซ่บมันบอกถ้าเล่าสิ้นนี่ยังแซ่บ แต่มันติดฟันเหมือนมดปวดจนดึงออกมันเหม็น พอดึงออกมาดมอีกจะทิ้งก็เสียดายมือเนื้อติดฟันเนี่ยผัวเมียกันมือเนื้อติดฟันนี่เนาะรู้อยู่เหม็นตุยๆแต่ว่าเอามาดม ทำไมดึงไม่ทิ้งเลยเหรอเสียดายดมทำไมเหรอ เหม็น มันทุกข์อย่างนี้แหละ ถ้าเห็นแล้วโอ้แกอยากอัศจรรย์อย่างงึดเลยที่เขามีบ้านมีรถมีเต็มหมู่บ้านเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องแล้วว่าเป็นทุกข์ แต่เงาะกับโต ถ้าเห็นแล้ว ที่สร้างบ้านใหญ่ๆโตๆเหมือนไอ้ปอมนั่นนะตะเกียบบอกว่าไม่เมียมัน บ้านทลาขาวของเมียมันบ้านน้องปลึกของเมียมันในโคราชของเมียมันไอ้นู่นบุรีรัมย์ของเมียมัน ลูกคนนั้นก็มา หวังมันไม่เถอะปอม ต่อไปลูกหนีมึงจะมาเป็นทุกข์ มึงมันไป พอเฒ่าแล้วป้าจะเอารถป้าจะเอาบ้านป้าจะ บิ๊กไบค์ป้าผมจะไปเที่ยวป้า มึงตาย ลูกหนีมันจะทวงมึงเมื่อตอนเฒ่าขึ้นมามึงจะต้องหา เพราะมึงหลายบ้านหลายเมืองไอ้ปอมมึงเตรียมตัว <laughs> ว่า ตะเกียดมาเล่าว่าโอ้ทุกข์จริงๆ เห็นว่าคิดว่าเขาสมบูรณ์ใช่ไหมแต่เมีย บ้านเขาสมบูรณ์โอ้ตะเกียดกับมนน้องรวยน้องเอ้ยไอ้ยังทุกข์ในหัวนี่แทบระเบิดแต่เมีย คิดเรื่องไอ้ปอมคนเดียวก็วาย เดี๋ยวเขาเอาอีกบ้านน้องฝึกมาบอกว่า อย่าให้มันไปยุ่งกับลูกสาวผมนะเพราะลูกสาวผมจะไปต่างประเทศแล้วเอา ก็ทุกข์ ทุกข์ ไม่ใช่ทุกข์นะทุกข์ว่าลูกเองไปเที่ยวหาเมียทั่วไปเนี่ย เองอย่างนี้ก็ทุกข์นี่ก็นั่งทุกข์อยู่นี่อยากจะไปเยี่ยมหลานแต่คนนครป้าไปไหมแม่มึงแม่เรา ทุกข์ อยากที่ไปป้าเป็นทุกข์ โอ้ทำไมมีแต่ทุกข์เท่านั้นวะ ได้หลายก็เป็นทุกข์ได้น้อยก็เป็นทุกข์ถ้าได้น้อยยังไงรู้ไหมแต่เมียโอ้มันไม่เท่าเขานี่แล้วได้หลายเห็นไหมไอ้ซักเนี่ยหาเดี๋ยวนี้ได้3 ล้านแล้วเนี่ยไม่แม่มึงวะแม่มึงวะดูวะดูวะ นั่งโชว์ แต่ทุกหม้อตายนะไอ้เมียก็ต้องวิ่งตามงักงักงักเอาผัวหาเราเคยมีวันเสาร์วันอาทิตย์วันพระวันโกนนี้ มันใช่ตายเลยดิหานี่นะ มันไม่ใช่ซักนะตะเมียบนะมันตัณหาเนาะนะใช่แล้วนะ ตัณหานายผู้ทารุณมันจะสั่งให้คนหาเป็นขนาดไหน แล้วจะได้ใช่เมื่อไรเหรอวะไปเสีย 50,000 ไอ้ 30,000 ไป ได้ใช่ไม่ถึงพัน ใช่ไม่เป็นจะใช่อะไรรู้ <laughs> มันคักแท้ มันทรมาน ตัณหานี่มันใช้ให้เก็บให้หาให้หวงให้ห่วง มันทรมานสัตว์แท้ๆมันบีบคอมึงจะใช่นะมึงเอามาเก็บนะมึงเอาไว้มากๆนะมึงจะฟังนะเอามันนะเดี๋ยวมันจะหาอันนั้นมากกว่าเองต้องเอาซะก่อนมัน คนเองเป็นคนดีเอาเข้าไปเอาเข้าไปหาเข้าไป ตัณหามันสั่งให้หวงให้ห่วงให้หา ลืมตายมึงจะไป เดี๋ยวให้หมอมัด เพราะนั้นตัณหาเป็นเหตุได้เกิดทุกข์พุทธเจ้าสอนเนี่ยนี่คือแก่นศาสนาไม่ได้เกี่ยวกับพระพระเหมือพระหมาเหมือไหนหรอก พระมันก็เป็นทุกข์เพราะมันวิ่งหาเป็นหนี้เป็นสินเขา มันก็ไปเที่ยวเอาไปเที่ยวเงินไปเที่ยวเป็นหนี้ 200,000 300,000 ที่ครูตะว่าเนี่ย ไปเที่ยว มันก็ทุกข์เพราะมันนั่นแหละหัวโลนก็ หัวดำก็ทุกข์เพราะหัวดำ <laughs> มันเกิดมาทำไมหรอ ถ้าเห็นทุกข์นั่งหัวเราะอ่ะโอ้ นั่งอยู่เฉยๆแต่เมียเลยแค่จะเอาชีวิตรอดวันวันหนึ่งก็โอ้ยก็ยีรอดไปเว้ยจะไปหางกแบบพระเจ้า แต่มาไม่แข่งล้นชาตินี่ก็แข่งหากันซะรวยไส้พอเนอะ แต่เมียแก่รวยไส้พอแต่มาขอเป็นจน ได้กินเขาก็เข้าไปวันวันหนึ่งพอกันตายเป็นดอกพออาศัยโลกเขาอยู่ไปอาศัยเขาอยู่ไปดอก พอแค่นี้ก็จิตตายแล้ว กี่รอดวันนี่จะกี่รอดไหมวันนี้ก็จิตตาย กินแล้วท้องปวดจิตตายกันดีๆอ่ะ มันทุกข์จริงๆเห็นอย่างนี้แล้วเลย มืออ่อนตีนอ่อนมัด จักจะไปหาอะไรวะจักจะไปสะสมแล้วจะไปหวงห่วงอะไรกูเบื่อที่ตายแล้วไอ้มีเนี่ยก็ใช่ไม่หมดแล้วจักจะใช่ไงมึงเป็นพระแค่ใช่เลยจะไปเที่ยวบาร์เที่ยวผับเที่ยวเทคเที่ยวอะไรก็มันจะใช่พระนี่แพะเลย แล้วมีทำหาสร้างก็ไม่สร้างสร้างเป็นภาระต้องเก็บต้องวัดต้องกวาดต้องถูต้องดูแลอีกโอ้ คือมันเหนื่อยแท้ๆทำไมเขาอยากมีกันหลายแต่เด็กรู้กูตา บ้า มีหมากี่ตัวทุกเขาหมากี่ตัว จิบไปไหนกลัวมัน พี่ดูดีๆนะ กูตะไปกลับมาเนี่ยหมาคิดถึงจะตายไปนานโพด ทุกไหม ระหว่างมาอยู่เป็นทุกข์ไหมหลีเหลือหลีเหลือคุยแต่ก็หมา แม่ไปอยู่ไหนไม่กลับมาสักทีพ่อคิดถึงเนี่ยแม่มึง แต่ตอนกลับมาก็ไม่กล้าบอกว่าเองคิดถึงเขาบอกว่าหมามันคิดถึง โอ้ยไปเชิงอีก กลัวเสียเหลี่ยมเลยแต่เมียผู้ชายนี่ บอกรักแล้วยังเหรอเมีย รักนะ หอมแก้มจุ๊บแต่เจ้า บอกยังอ่ะ บอกสักเที่ยว ไปหยอดตายายสุมทีนึงเราบอกรักนะจุ๊บปุ๊บ โอ้ย ทุกข์ ไม่เอาใจก็ทุกข์เนาะแต่อย่าไปทำดีมากนะแต่เมียนะเกิดตายขึ้นมาร้องตายแหววตาปกตาบวมโผล่ขี้เกียจน้ำมนต์รถกูแต่เมีย อย่าไปดีมากนะด่ากันเบิ่งพอตายตายยี่ได้ไม่ร้องหลาย ขี้ข้านั้นน้ำมนต์รถแต่เมีย ด่ากันเบิ่งนะพวกแกอย่าไปดีกันหลายเด้อ แต่ดีกันมากว้าย ขี้ข้านั้นน้ำมนต์รถเดี๋ยวตาปกตาบวมหมดเลย แต่ด่ากันเบิ่งจะได้ไม่ค่อยอะไรหลายดีๆกันมากนี่ผูกตายดอกเด็ก เคยมีไหมสอนโยมด่ากันเนี่ย แต่ดีมากมันทุกข์ตอนพลัดพรากเด็กตอนดีๆนี่ก็ใช่อยู่ เพราะนั่นคือมันจะได้เคล็ดไง เจ็บใจเคล็ดใจแหวว เจ้าประคุณ เป็นกันอีกเนอะวาย ไม่เคล็ดนี้ นี่ตามไปเป็นผัวก็อีก ชาติหน้าจะไปเอาคืนกูซะ เจ้าแหวว ชาติหน้าจะเป็นผัวจะได้ด่าผัวให้มัน จะได้เป็นผู้ชายจะได้ด่านะ ตาแสนอย่างเดียว ชาติหน้าตาแสนขอเป็นไปเป็นเมียจะได้ด่าผัว เจ้าแหววชาติหน้าขอเป็นผู้ชายจะด่า สลับกัน เพราะมันทุกข์หงิว แล้วก็ยังเป็นนั่นน่ะหัวเราะไปแล้ว อาจารย์ก็หัวเราะได้มันพ้นมาแล้วแต่เมียถ้าไปอยู่เขาก็ด่าถึงกันนะแต่เมีย แล้วไปด่าเขาเบิ่งเขาด่าเองเบิ่งกันนั่งกัดกันเนี่ยจนตายอะแต่เมียไหมอาจารย์เป็น2 ปีพอแหละรู้แล้วเหนื่อยที่ตาย พวกเจ้าเป็นกันกี่ปีเลยนี่นะ ไม่ยังไม่เข็ดอีกเนาะ จะประคุณชาติหน้าฉันใดบุญกุศลนี่ขอให้เกิดทุกขทุกชาติด้วยไว้ เป็นตาใสอยู่ไม่ไหวดับทุกข์ ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยถามณีโชตระโสยถาสปีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังภะลัง ศึกษาเอานะทำไหนใคร เทวดาผิดกันเลย